ตอนนี้นะครับผมเรากำลังจะนั่งรถนะครับไปที่ตื่นเต้นมาก ไปทานข้าว
รถลีมูซีนนะ
นะครับผม ด้านซ้ายนี่จะเป็นฝูงเสือนะครับผมจับภาพได้นะครับผม เป็นเสือเพ่นนะครับตอนนี้ยังไม่มีเพ่นไปหมดแล้ว
พี่เห็นยอดเขาไกลๆนั่นมั้ย พี่ไปเล่นตรงนู้นนะ
เดี๋ยวละ อะไรนะ
พี่เห็นยอดเขาไปเล่นตรงนู้นนะพี่
ไปไม่ถึง โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารมีอะไรบ้างฮะ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็พี่ๆนะครับ ทีมงานจากเทรนเนอร์นะครับผมอันนี้ก็พี่ก๊อฟแก๊ปนะครับผมวันนี้นะครับเรามาที่Fourteen
สวัสดีครับผม
Tree นะครับ
รีสอร์ท
ใช่แล้วของจังหวัดนครราชสีมานะครับหน้าเขาใหญ่นะครับวันนี้นะครับพี่เบิ้ลบีนะฮะเป็นหัวหน้าทีมนะครับทีม
ใช่เปล่าเขาแต่งตั้งเราหรือยังเรามาพูดเนี่ยเขาแต่งตั้งเราหรือยัง
หนึ่ง ถามแล้ว ถามตั้งแต่ในห้องแล้ว
อ๋อถามแล้วนะ
รู้จักพี่บีไหมคนนั้นแหละ
เขาบอกยังไงหัวหน้าทีม
บอกว่าใช่เป็นหัวหน้าทีมเลยนะครับผม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่จะนำทีมนะครับทีมที่หนึ่งนะครับมาฐานแรกนะครับฐานนี้ชื่อว่า Thunderhawk นะฮะ
แปลว่า
ไม่รู้มันแปลว่าอะไรไม่รู้อ่ะ
ผ่านแล้วฐานแรก
ครับผมใช่ครับ
Thunder Hawk ไหวป่ะทีมคุณไหวไหม
Thunderhawk ผ่านครับไว
ไหวไหมไหวไหม
รวดเร็วมากครับทำเวลาได้ดี
ใช่หรือเปล่า
จับปุ๊บลงปั๊บจับปุ๊บลงปั๊บผลหนึ่ง
ผมเห็นทีมคุณมันนานนานตรงหัวหน้าทีมไม่ลง
อ๋อกำลังตั้งสมาธิอยู่ช่วงนั้นอ่ะตั้งสมาธิอยู่นิดหน่อยนะฮะแล้วก็หล่นลงมาเลย
ทีมผมนะโหนกันมาแบบนิ่ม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 เลย
ผ่านครับผ่าน น้ำนี่ดังตุ้ม นะฮะผม นี่เรามาดูฐานที่สองนะครับผมฐานนี้ชื่อว่าฐานโดนัทนะครับผม
ฐานหนึ่งฐานหนึ่งเสมอ
อ้าว ครับผมหนึ่ง
ฐานสองก็เสมอ
ครับผม
ไม่ต้องเล่นดีกว่ากลับบ้าน
<laughs> ต้องเล่นพี่ก๊อฟแก๊ปต้องเล่นครับผมทุกอย่างต้องให้จบภายในวันนี้ฮะ
ต้องให้รู้ผล
ต้องให้จบภายในวันนี้
ถ้าเสมอกันมาตลอด
ก็เหมือให้มันตลอดนั่นแหละเราต้องหาจุดจุดหนึ่งครับผมที่ทำให้แพ้ชนะจนได้นะ
ตั้งแต่เรากระโดดนั่นมาเปลี่ยนพอผ่านนะมาปุ๊บเราเก่งมากเลยตอนนี้เราเก่งมากเลย
ใช่เก่งมาก โอ้โหแบบ perfect มากเลยตอนนี้แบบออร่า
ตอนโหนตอนนั้นเป็นไงตอนนั้นเป็นไง
น่ากลัวครับน่ากลัว
น่ากลัวนะ
ครับผมคิดว่าจะไม่รอดแล้วนะฮะน้องๆนะครับผมอ่ะหนึ่งสองผ่านไปแล้วนะครับผมมาดูฐานที่ 3นะครับ
ฐานที่สามเนี่ยต้องใช้วิชาตัวเบา
ใช่ฐานนี้ชื่อว่า Sky Walker นะครับผม น้องๆรักพี่เบิ้ลบีมากนะฮะ สนุกดีลักษณะแบบนี้อาจจะไม่รอดนะครับผม เอาแล้วครับ
ผ่านไปแล้วสาม
สุดท้ายคนสุดท้ายของสี
บอกเลยว่า
ฐาน
ม่วงครับ
เหนื่อยมากพี่กอบแก๊ป
สามไม่ออกกำลังกายดิเราออกกำลังกายบ้างไม่เหนื่อยเลย
ฮะ
ผ่านสามฐาน
สีม่วงพร้อม
เดี๋ ยว
ฮะ
คนไม่เหนื่อยนี่คืออาการอย่างนี้ใช่ไหม
ไป
ไม่ชินอากาศ
อ๋อไม่ใช่อากาศแบบอันนี้บริสุทธิ์กันไป
ไม่ชินอากาศที่นี่ ใช่ไม่ชินอากาศ
โอ้นะครับน้องๆเมื่อกี้ก็
คือไม่เหนื่อยเลยสามฐาน
ผ่านมาแล้วนะครับผมทั้งหมด 3ฐานด้วยกัน
ยังไม่หมดอีกอ่ะ
ยังครับผมยังมีอีกฐานหนึ่งพี่กอบแก๊ป
ยัง ไม่อีกอ่ะ
นี่เลยขอนำเสนอฐานนินจาเหยียบน้ำนะครับผม
นั่นไง ต่อไปเป็นฐานที่
นะครับโอเคเลยไม่ทันนะฮะเมื่อกี้กำลังเหนื่อยหอบกำลังหายใจเข้าไป
5นะครับผม นี่เหนื่อยออกกำลังกายบ้าง
เหนื่อยครับ ครับผม
นะ
เดี๋ยวพี่บีจะกลับไปแล้วพี่บันบีจะไปออกกำลังกาย
ผมพูดเลยผ่านมา3-4ฐาน
ครับเป็นไงบ้าง
เฮ้ยเหนื่อย สบาย
<laughs> นะครับเราผ่านมาแล้ว4
คือ
ด่าน
อาการหอบอะไรจะไม่มีเลยคือสบาย
สบายนะ
คืออยากจะบอกที่นี่เอาฐานยากๆหน่อย
ครับ
พูดตรง
ครับ
พี่พูดดีกว่า
โอเคนะฮะผมเราผ่านมาแล้วทั้งหมด4ด่านด้วยกันนะฮะอันนี้เป็นด่านสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับผมแห่งFortune Tree Resort แห่งนี้นะครับก็คือ
เจ็ตโบ๊ท
เรือด่วนนะครับผม
เราไม่พูดอ่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีน้องๆทางบ้านนะครับแล้วก็
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่
วันนี้เป็นวันที่2นะครับผม
วันที่ 17ครับวันนี้
เอาเหรอฮะ
ใช่ครับ
วันนี้วันที่7เหรอฮะ
แต่เป็นวันที่2ที่เรามาที่นี่
อ๋อ ใช่ของFortune Tree Resort นะครับผมวันนี้ก็
วันนี้เราทำอะไรกันบ้างครับ
โอ้วันนี้มีอยู่4ฐานด้วยกันครับวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ทีมที่1นะครับพี่เบิร์นบีนะครับเป็นผู้นำดูดีที่สุดแล้วนะแล้วก็ทีมที่2นะครับ
อย่าไปดูครับไม่ต้องดูดูที่ทีม2 ดีกว่า สุดยอดมากๆครับทีมนี้หลายคนพูดถึงหลายคนอยากดูหลายคนติดตามมากทีมนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยแหละคือพี่พูดไม่ทันอ่ะเขาพูดไปเองหมดแล้วนะฮะก็ตามนี้แหละฮะผมนะครับ
มันว่าทีมมันก็โอเคมันหัวหน้าทีมไม่ดีทีมหนึ่งอ่ะ
แล้ว
ใช่
เดี๋ยววันนี้รวมกันนะฮะรวมกัน เรามานับคะแนนกันตอนสรุปผลสุดท้าย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันครับสำหรับวันนี้
ไปดูกันนะครับผม ไป สี เอาละครับน้องๆนะครับพี่กอบแก๊ปนะฮะบอกว่าพี่เบิ้ลบีเมื่อกี้นะฮะบอกว่าเนี่ยเพนบอลเนี่ยเด็กๆนะฮะยิงหมด เป้าทุกเป้านะฮะพี่กอบแก๊ปยิง
กระสุนไม่พอทุกเป้ากระสุนไม่พอกระสุนไม่พอ
แต่ถูกหมดเลยฮะถูกทุกเป้านะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่กอบแก๊ปเนี่ยยิงโดนไหม
เอาเป้าไหนบอกเลย
เอาไม่ต้องเอาเล็กมากนะฮะเอาอันใหญ่สุดเลยอันเหนือสุดเลย
ต้อง เอามันสูงไปยิงไม่ถึง
ยิงไม่ถึงนะถ้างั้นเอาอันเล็กสุดนะฮะอันเล็กสุดด้านล่างนะฮะได้ไหมฮะอันตรงข้างล่างได้ไหม
สีเหลืองนะ
ได้ไหม
ได้ดิครับผม
โอเคนะครับเรามาดูกันนะครับผมยิงดูแล้ว
น่ะ เป็นไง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  เป็นไงโอ้โห โอ้โห ครับผมก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ2 วัน 1 คืนที่
Fortune Tree Resort
ขอบคุณมากที่พูดลืมจริงๆลืมชื่อจริงๆสรุปเป็นไงกิจกรรม2
ครับผมฮะ
วันที่เป็นบี
นะครับผมก็สรุปนะครับผมทั้ง2วันนี้นะครับน้องๆก็ ถือได้ว่า คุ้มอ่ะนะครับ
ผมคืออะไร
คุ้มทั้งแรงนะครับคุ้มทั้งพละกำลัง
อ่า อ่า
มันสมอง
อ่าแล้วเงิ
ความกระปี้กระเป๋า
นคุ้มไหม
เงินก็คุ้ม
เหรอ
คุ้มหมดเลยระยะเวลาก็คุ้มห่างจากตัวกรุงเทพก็ไม่กี่กิโลเมตรนะ
ใช่ป่ะ แต่ทีมที่ 2เก่งมากพูดเลย
ทีมที่1ก็เก่งมากมากนะครับเกมที่1ก็เก่งมากมากนะครับครับ
ทีมที่2 เก่งมาก ที่2
ทีมที่1ก็เก่งมากมากครับผม
ไม่แพ้เลยจริงๆ2 วันเนี่ย
ครับเราจะมาเถียงกันทำไมล่ะเราก็มาสรุปดิ
โอเคก็จบลงมาแล้วนะกับ
นะ ครับ
กิจกรรมอะไรนะ Adventure
สำหรับ Talesrunner และ toywars
ใช
นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับผม2วันกับอีก1คืนที่
่
Fortune Tree Resort แห่งนี้นะครับก็มีอีกหลายอย่างนะครับที่พี่ๆและน้องๆทั้ง2ทีมเนี่ยยังพิชิตไม่หมด
ก็
นะครับก็เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าแล้วกันไม่รู้ว่า
คราวหน้ามาอีกเหรอ
คราวหน้ามาอีกครับผมอาจจะ
ไม่ไปที่อื่นเลย
ไม่ไปที่อื่นมาที่นี่แหละ
มาที่นี่อีก
ครับผมมาที่นี่แหละแต่เดี๋ยวต้องคอยดูก่อนแล้วกันนะครับผมว่าพี่ๆครั้งหน้าเนี่ยจะพาไปไหนนะครับเดี๋ยวต้องรอดู
กิจกรรมนะครับติดตามได้ที่หน้าเว็บอยู่แล้ว ส่งคูปองกันเข้ามานะครับส่งแล้วรบกวนนะครับมาด้วย
ครับ
ส่งมาแล้วอยากสละสิทธิ์นะครับผมรบกวนมานิดนึง
พอติดต่อกลับไปปั๊บอ๋อพี่ครับผมไม่ว่างแล้วครับส่งน้องไปแทนได้ไหมไม่ได้นะครับได้ชื่อนะครับมีชื่อเสียงเรียงนามเสร็จแล้วนะครับควรมานะครับมาร่วมกิจกรรมวันนี้น้องๆก็มีนะเดี๋ยวพี่ๆจะพาไปหลังจากที่สรุปเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไป ชมหน้าตาของน้องๆชมหน้าตาของน้องๆใช่แต่ละคนเนี่ยไป
เราจะเดิน
สัมภาษณ์กัน
สัมภาษณ์เลย
สักทั้ง15 คน
โอเคตามไปดูกันว่าน้องๆรู้สึกยังไงบ้างที่นี่
ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ประทับใจมากๆเลยนะคะกับกิจกรรมครั้งนี้โดยเฉพาะกิจกรรมทางน้ำเมื่อวานนี้ค่ะ
มีด่านเยอะแยะมากมายแล้วก็สนุกมากด้วย
สวัสดีครับพวกผมก็เป็นผู้โชคดีได้มาเข้าร่วมกิจกรรมที่ Fallen Tree Resort ที่เขาใหญ่นะครับก็ ผมรู้สึกประทับใจกับทริปนี้มากเพราะว่ามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายโดยเฉพาะกิจกรรมทางน้ำที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันเป็นทีมได้ช่วยเหลือกันได้ ทำกิจกรรมด้วยกันนะครับก็รู้สึกประทับใจมากๆอยากให้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นอีกครับผม
สวัสดีครับวันนี้พวกเราก็มาบอกความรู้สึกที่เราได้มาที่กิจกรรมนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ากิจกรรมที่เนี่ยมันรู้สึกสนุกมากแล้วมันทำให้มีความหมายที่เรียกได้ว่ามิตรภาพระหว่างเราแล้วก็ เพื่อนๆที่ร่วมกิจกรรมมานะครับ
ก็วันนี้สนุกมากครับกิจกรรมที่เล่นกันไปก็มีอะไรบ้างครับวันนี้
มีเพนบอล โกคาร์ท ATV แล้วก็ยิงธนูครับ
แล้วก็มีปืนโบราณด้วยแล้วก็ปั่นจักรยานน้ำ
ผมก็ชอบมากเลยนี่เมื่อวานนี้ผมชอบมากเลยเล่นน้ำ ผมนี่แบบอยากกระโดดมากเลย
โอเคฮะก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ TOT จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกครับได้มีเวลาช่วงเวลาดีๆกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
สวัสดีครับ ก็สิ่งที่ผมประทับใจในวันนี้ก็คือการละเล่นทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นการกระโดดเชือกห้อยจากที่สูงลงมาที่ต่ำการว่ายน้ำข้ามฝั่งไปยังอีกที่หนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ก็ได้ฝึกสมาธิฝึกการยิงอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราไม่เคยลองมาก็ถือว่าเป็นทริปที่สนุกมากถ้ามีโอกาสพวกเราก็อยากจะมาอีกเนาะ
ครับ
ก็รู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกว่าพี่ๆ GM ทุกคนดูแลน่ารักดีมากๆก็ขอบคุณทีม TOT กับ Talesrunner ที่ จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ทุกๆปีก็ทำให้แบบเพื่อนที่ไม่เคยเจอกันหรือบางคนรู้จักกันอยู่แล้วแบบเนี้ยก็ได้มารู้จักกันมากขึ้นแล้วก็สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ
ครับส่วนตัวผมแล้วผมก็ชอบแบบ Adventure เมื่อวานนี้ที่ว่าเล่นน้ำนะครับที่มีด่านต่างๆนะครับก็ให้ความรู้สึกว่าอารมณ์สามัคคีกันนะครับ
ส่วนผมนะครับผมชอบ กิจกรรมของวันนี้มากเลยครับโดยเฉพาะเพนบอล
ก็จริงๆก็เหมือนกับพวกน้องๆครับก็ชอบหมดเลยโดยเฉพาะเสาร์ที่เนี่ยครับถ้ายังไงทั้งหมดทั้งปวงนี้ต้องขอบคุณที่ให้พวกเราได้มา ที่ค่ายนี้ครับ
ครับ
ครับ
น้องกระต่ายป้อนอาหารได้ด้านในเลยนะคะ มีที่
ร่วมกิจกรรมสนุกสนุกกับเราได้ง่ายๆนะคะ เพียงกดไลค์เฟซบุ๊กให้เรานะคะ เพียง 15 คนเท่านั้นนะคะ รับตุ๊กตาน้องแกะจิมมี่น่ารักตัวนี้ไปเลยนะคะ มูลค่า 400 ค้นหาเฟซบุ๊กเราไม่เจอนะคะ มาสแกน QR code ตรง สวยๆกันไปนะคะ สามารถซื้อคูปอง เคาน์เตอร์ของเรา
พนม